สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค พบเจอกันอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นสูตรของแอดเองที่เอามานำเสนอให้ FC ให้ได้รับชมกันเนาะซึ่งก็ FC ก็น่าจะเริ่มคุ้นเคยกับสูตรแอดสูตรนี้พอสมควรนะครับ แรกๆเข้าแม่นมากนะครับ เข้าเดินดีมาตลอดเลยนะครับ เพิ่งมาหลุด นะครับหลุด สองงวดหลัง นะครับที่หลุดเนี่ยตัวเด่นยังเข้าอยู่นะ FC ตัวเด่นยังเข้าด้วย ยังเข้าอยู่ แต่นี่คำว่าสูตรครบล่างเนี่ย นะครับเข้าตัวเด่นแล้วเล่าไม่เข้า10หน่วยล่างเนี่ยถือว่าไม่ครบนะครับแอดก็เลยคิดว่าผิดไป นะครับไม่ใช่คิดว่าผิดก็คือแอดก็ บอกว่าผิดไปนั่นแหละนะครับคือผิดนั่นแหละครับไม่ใช่บอกผิดจริงๆนะครับ คำว่าครบล่างมันจะต้องมี10หน่วยครบนะครับ FC ดังนั้นก็ต้องยอมรับว่า หลุดมา2งวดเลยนะครับติดๆงวดที่3แอดว่าไม่น่าหลุดนะครับดังนั้นสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาชมนะครับ สูตร ครบล่าง6ตัวเนี่ย นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะปรับได้อีกตัวเดียวคือเป็น7ตัวนะครับครบล่าง นะครับแต่ว่าแอดยังไม่ปรับนะครับเพราะว่าณตอนเนี้ย ผิด2งวดเนี่ย ตัวเด่นยังเข้าอยู่ถ้าปรับปุ๊บเนี่ย ความน่าเชื่อถือก็จะหายลงไปอีก แอดก็เลย เดี๋ยวถึงที่สุดค่อยปรับนะครับถึงที่สุดยังไงก็คือ ผิด1งวด2งวดแล้วถ้า3งวดยังไม่เข้าอีก คือแอดต้องขอปรับ นะครับบอก FC ไว้ก่อนนะครับในคลิปนี้ให้ FC ทำความเข้าใจกันก่อน ปรับอีก1ตัวนะครับคือเป็น7ตัวตอนนี้เป็นครบล่าง6ตัว ปรับอีก1ตัวคือช่องว่างเนี่ย เป็นครบล่าง7ตัวนะครับแอดทำเผื่อไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่า ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ นะแอดก็จะเพิ่ม นะครับเพิ่มครบล่าง เนี่ยแอดเตรียมไว้ละนะครับแอดเตรียมไว้ละ นะครับนี่ เตรียมไว้ละบวก3นะครับในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ยัง นะครับ ตอนนี้ยัง คือถ้าว่าง่ายๆ ถ้า FC ดูนะครับ ดูแนวโน้มแล้วอ่ะถ้าแอดจะทำเนี่ย นะครับ ต้องดูงวด นี่เป็นหลักนะครับที่ชัดแต่ถ้างวดนี้เข้านะครับแอดก็ยังอยู่เป็น6ตัวครบล่างเหมือนเดิมนะครับ FC ตามนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกันยาวๆก่อนอื่นที่จะทำคลิปก็ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังฉะนั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหนุ่ม เซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย FC นะครับ อ้าวทีนี้ก็มาดูกันก่อน สำหรับ FC ใหม่นะครับก็ ดูกัน แอดจะบอกรายละเอียด ก็ ไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วนะครับเพราะว่าเป็นสูตรระยะสั้น ถึงระยะกลางแค่นั้นนะครับ10กว่างวดเอง ก็แอดก็จะบอก ทุกงวดนะครับ จนถึงงวดที่ออกที่ผ่านมาแล้วก็จะทำงวดใหม่ให้ FC ได้ชมกันเนาะเป็นสูตรครบล่างที่ เดินดีมา12งวดติด FC นะครับแล้วก็ หลุด2งวดหลุดคือไม่ถึงตัวเด่นยังเข้าอยู่ แต่10หน่วยเนี่ยไม่เข้าเด่นเข้า10หน่วยไม่เข้าบางทีเข้าหน่วย10ไม่เข้าอะไรเงี้ยนะครับเอามาเริ่มต้นเลยนะครับสูตรครบล่าง6ตัวนะครับเนี่ยไปจับกับสูตร10โอเคเลยแอดยังมันมีเวลาจับนะครับ เดี๋ยวแอดหาเวลาจับกับสูตร10ว่าจะโอเคขนาดไหนนะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับสูตรเลขท้าย2ตัวงวดที่ออก ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เลขท้าย2ตัวงวดที่ออกปัจจุบันนะครับ มาออกมาบวกรวมกันนะครับ นี่ก็คืองวดที่ออก21งวดที่ออกก่อน51เนี่ยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยอาจจะดูงงสักหน่อยเดี๋ยวให้ FC ได้ดูกัน นะครับเนี่ยเดี๋ยว FC จะงง นี่คือ21นะแอดเอา2ตัวล่างมาเป็นสูตรนะครับ2ตัวล่างทั้งหมดเลยมาเป็นสูตร งวดเนี้ย เป็นตัวตั้งงวดแรก21นะครับแล้วก็เอามาบวกกับ51นะครับ บวกกับ51ก็จะมาออกงวด77923นะครับ21บวกกับ51 2กับ1เป็น3 5กับ1ก็เป็น6 3บวก6เป็น9นะครับนี่ก็มาออก779นี่ตามนี้นะครับ FC นะครับ เดี๋ยวมาให้ FC ได้ชมกัน เล่า ที่มาที่ไปก่อน ทีนี้ก็21นะครับบวกเนี่ย3ตัวแดงๆตัวเล็กเนี่ยคือบวก2บวก1ได้3นะครับ แล้วก็ บวก5บวก1นะครับก็ได้6 3บวก6ได้9นะครับ9ลบ1เหลือ8บวก2ได้10ก็0นะครับ0บวก3ได้3 3บวก4ได้7นะครับ7บวก5ได้12ก็ได้2ครบล่าง6ตัวนะครับ ออก7 7 9 2 3ครบล่างนะครับแต่มาทั้งครบบนด้วยนะครบล่างก็คือ2 3 3 2นี่ครับ ครบบนก็คือ7แล้วก็9นี่ครับมาทั้งครบล่างครบบน นะครับ งวดที่2ครับ ทีนี้ง่ายละ FC นี่5 1ตรงนี้ยกมาตรงนี้ แล้วก็เอา2 3ตรงนี้ยกมาตรงนี้5บวก1ได้6นะครับ แล้วก็บวก2บวก3ได้5 6บวก5ได้11นะครับก็ได้1 1ลบ1เท่ากับ0 0บวก2ได้2 2บวก3ได้5 5บวก4ได้9 9บวก5ได้14นะครับออก70051เอาเข้า51ไปครบล่างนะครับอย่างที่บอก สูตรครบล่างแต่เข้าครบบนก็คือแถม อันนี้เบิ้ล00นะครับเข้าตัวเดียว นะครับดูครบล่างเป็นหลักนะครับครบบนคือของแถม เอางวดที่3 FC ก็ง่ายแล้วนี่2 3ตรงนี้ยกมานี่ แล้วก็5 1นี่ยกมานี่นะครับ2บวก3ได้5แล้วก็ บวก5บวก1ก็ได้6 5บวก6ได้11นะครับ11เหมือนเดิมเลย ก็เหมือนเดิมทุกตัวเลขเลยเหมือนงวดนี้เลยนะครับ ออก3 7 7 5 0ก็เข้า50ล่างนะครับ3งวดแล้วนะครับงวดที่4 5 1ยกมานี่ แล้วก็50ที่ออกยกมานี่5บวก1ได้6แล้วก็บวก5บวก0ได้5 6บวก5ได้11เหมือนกัน3งวดงวดติดเลยครับ102 594นะครับ ออก8 9 4 5 4ครบล่าง54แถมครบบน94นะครับเนี่ย94เข้าเป็นครบล่างครบบน แต่อย่างที่บอก ครบล่างเป็นหลักครบบนตัวแถมนะครับ ต่อมานะครับ งวดที่5 50ยกมาแล้วก็54ยกมานี่5บวก0ได้5แล้วก็บวก5บวก4ได้9 5บวก9ได้14นะครับ4ลบ1และ3 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8 8บวก4ได้12นะครับ นี่ครับ แล้วก็2บวก5นี่ครับก็ได้7ออก6 8 7 3 6นะครับ6 8 7 3 6ทีนี้ เข้าตัวไหน นะครับ ไปเข้าครบบน FC ล่างหลุดนะครับเข้าครบล่างมา1 2 3 4 5งวดนะครับ หลุด1งวดแต่มาเข้าครบบน FC นะครับ8 7นี่ครับเข้าครบบน ล่างเข้า3ตัวเดียวไม่มี6นะครับ เอ้ามาดูงวดต่อไป32ยกตรงนี้36ยกมานี่3บวก2ได้5แล้วก็บวก3บวก6ได้9 5บวก9ได้14นะครับ 5บวก9ได้14 4ลบ1เหลือ3นะครับ3บวก2ได้5 5บวก3ได้8 8บวก4ได้12 2บวก5ได้7นะครับ ก็ออก2 2 7 8 5นี่กลับมาแก้ได้ทันทีทันควัน ครบล่างเข้า85แล้วก็แถมด้วยครบบน27นะครับ หลังจากหลุดขึ้นบนไปงวดหนึ่งกลับมาล่างแล้วนะครับครบล่าง ต่อมางวดนี้ครับ36ยกมา อ้าว โอ้ยแอดเพลินจนไม่ให้ FC ดูขออภัย FC ขออภัยครับขออภัย โอ้ยตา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 ย งวดไหนน้อ เอา894แล้วกันนะครับเนี่ย5บวก1เนี่ยยกมานี่ครับ5บวก1ได้6แล้วก็บวก5บวก0นะครับนี่50ยกมานี่6บวก5ได้11นะครับก็ได้102594ออก894 54เข้าครบล่างแถมครบบนนะครับเนี่ย54แล้วก็94นะครับ54 94เดี๋ยวมาครับ5บวก0ได้5บวก5บวก4ได้9 5บวก9ได้14 4 3 5 8 2 7นะครับ ก็ ออก5 6 3 3 2ก็เข้าครบล่าง32นะครับ เข้า3บนอย่างเดียว ต่อมา5บวก4นะครับได้9บวก3บวก2ได้5 9บวก5ได้14นะครับ4 3 5 8 2 7เหมือนงวดนี้เลย ออก6 8 7 3 6งวดนี้หลุดนะอย่างที่บอก เข้ามา5งวดครบล่างนะครับแล้วก็มาเข้าครบบน ครบล่างเข้าตัวเดียวถือว่าหลุดนะครับต่อมางวดนี้3บวก2ยกมาเป็น5บวก3บวก6เป็น9 5บวก9ได้14 3งวดติดเหมือนกันเลย4 3 5 8 2 7ออก2 2 7 8 5 FC ทีนี้เข้าทั้งครบล่างครบบนเลยหลังจากหลุดเข้ามาครบบน นี่เข้าทั้งครบบนครบล่างนะครับ เอาต่อมา36ยกมาตรงนี้นะครับ3บวก6ได้9บวก8บวก5ได้13 9บวก3ได้12 2ลบ1นะครับก็2 1 3 6 0 5ออก3 8 8 0 6นะครับ ก็เข้าครบล่าง06ไป ต่อมาครับ ก็แอดจะไม่บอกรายละเอียดแล้วนะครับก็ ทำได้980นะครับ แล้วก็372ออก30987 87ครบล่างนะครับแล้วก็09ครบบน นะครับเข้าครบล่างครบบนนะครับอีกแล้ว นะครับ เนี่ยเข้ามา3งวดแล้วครบล่างนะครับหลังจากหลุดไปงวดเข้า5หลุด1เข้า3แล้วครับ นะครับ เข้า3งวดละ ถึง87มาดู ทำได้102594นะครับออก35220ก็เข้าครบล่างที่20นะครับ แล้วก็เข้าครบบนที่52นะครับนี่52เข้าครบล่างครบบนเลย นะครับ สี่งวดแล้วนะครับครบล่างหลังจากหลุดไปเข้า5หลุด1แล้วก็มาเข้า4แล้ว งวดนี้768150นะครับ ออก39206ก็ครบล่างเข้าเป็นงวดที่5นะครับเอ้ามาต่อ นะครับ06ต่อมาทำได้879261นะครับ ออก24691ก็เข้าครบล่างเป็นงวดที่ 6นะครับงวดที่6นะครับ ครบล่างงวดที่6ต่อมาครับทำได้657049ออก32426งวดนี้แหละเข้าล่างตัวบนตัวถือว่าไม่ครบนะครับ ไม่ครบ ทั้งบนและล่าง ก็หลุดไป ต่อมาครับงวดนี้งวดที่ออกล่าสุดเลย85250ทำได้879261นะครับ ออก85250สูตรแอดไม่มี5นะครับเลยหลุดเลย นะครับหลุดเลย เข้า2บนตัวเดียวหลุดเป็นงวดที่2ทีนี้มาดูงวดใหม่ล่าสุดแอดจะทำให้ FC ดูตอนนี้เลยนะครับก็ง่ายๆมาดูกันนะครับ FC มาดูกันแอดทำให้ FC ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเนาะ เอา9กับ1 9 1 2 6เอา2 6ยกมาตรงนี้2บวก6นะครับ แล้วก็ บวก5บวก0นะครับ ทีนี้2บวก6ก็ได้8นะครับ8แล้วก็บวก5บวก0ก็ได้5นะครับ ทีนี้8บวก5นะครับ8บวก5เท่ากับ3นะครับ3ลบ1เหลือ2 2บวก2ได้4นะครับ3ลบ1เอาแอดเขียนตรงนี้เลย เหลือ2 2บวก2ได้4 4บวก3ได้7 7บวก4ได้11 บวกด้วย 5 ก็ได้ 6 นะครับ เท่ากับออกอะไรงวดนี้ 324716 นะครับ นี่คือครบล่างงวดที่จะออกวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ นั่นก็คือ 3247 324716 นะครับ มาดูที่ว่า 324716 มีไหมนะครับ เดี๋ยวถอยหน่อยนะครับ FC จะได้เห็นเต็มๆ 324716 ไม่มี 3 ขึ้นหน้าเลย FC แสดงว่าใหม่ซิงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดังนั้นแอดมั่นใจสุดๆเลยงวดนี้ว่าครบล่างจะกลับมาแล้วนะครับ หลังจากหลุดไป 2 งวดนะครับ FC แอดมั่นใจสุดๆเลยงวดนี้นะครับ แล้วให้ FC เพ่งลงเพ่งมองไปที่ 7 มองไปที่ 1 แล้วก็มองไปที่ 2 แค่นี้ FC 3 ตัวนี่แหละนะครับ 2772 แล้วก็ 7117 2112 นะครับ แค่นี้เลย FC ให้ FC มองแค่นี้นะครับ ไม่ต้องมองตัวอื่นเลยนะครับ ครบล่างนะครับ อันนี้ครบล่างเลย แอดจะบอก FC อย่างนี้นะครับ อยู่ใน 6 ตัวนี่แหละ ครบล่างงวดนี้นะครับ อยู่ใน 6 ตัวแน่นอนเลยครบล่างนะครับ โดยแอดเอา 7 เนี่ยเป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยนะครับ ตัวเด่นตัวเดียวเลย แล้วก็ 71 72 แค่นี้นะครับ ส่วน FC จะชอบ 73 74 76 แล้วก็กลับตัวเนี่ย แล้วแต่ FC นะครับ แถมให้อีกตัวหนึ่ง 77 นะครับ 77 มีสิทธิ์มาได้นะครับ เบิ้ล ถ้าเบิ้ลก็ 77 นะครับ FC ประมาณนี้ นี่คือสูตรครบล่างที่เอามานำเสนอให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ซึ่งนำเสนอทีละสูตรจนครบสูตรทั้งหมดที่แอดมีนะครับ แล้วก็มีสูตรใหม่เพิ่มมาด้วย แล้วก็จะจับประกบนะครับ หาตัวชน แล้วก็จับชุดว่าจะสมควรมาชุดไหนตัวไหนนะครับ ก็ประมาณนี้สูตรครบล่าง ก็สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ รอดพ้นจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม